โอ้โห ดูแบบยอดเยี่ยมมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
พร้อมที่จะรับความรู้เต็มๆกันหรือยังคะ
การยืดผมของเราวันนี้ก็คือจะยืดให้ดูตรงและเงาให้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ยืดให้เป็นหัวแบน วันนี้เราจะปิดผมขาวด้วยเป็นสีแฟชั่น ให้มันต่อจากสีเก่าอันเดิมนะคะ เพราะว่านี้เขาแค่พรางมายังมีผมขาวที่ยังปิดไม่หมดที่ยังยาวอยู่ แล้วก็ไล่ เราต้องไล่ให้เป็นนะคะ อาทีละฝั่งค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าตบมือหน่อยค่ะ
ค่ะประทับใจแล้วก็สินค้าไม่แพงค่ะอาจารย์ก็สอนดีมากไม่ว่าทำสีไม่ว่ายืด แล้วก็สีออกมาดี ยืดก็ออกมาดีค่ะ
ประทับใจมากครับผม การลงสีครับผม แล้วก็การใช้ไดร์
ทำสีผมรู้สึกว่าได้เทคนิคมา พอทำแล้วอ่ะมันดูง่ายเข้าใจเร็วอ่ะ